I was sitting at a cafe.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มมารีวิว Lumintop เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ x9ls นะคะ โดยที่รุ่นที่เคยออกมาเป็น เอ็กซ์ เก้า แอล เนี่ยจะเป็นคนละหลอดนะ เอ็กซ์ เก้า แอล ธรรมดาเนี่ยจะเป็นหลอด X อ่า เอส บี ที เก้าสิบ Gen สอง เนาะส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นหลอด sft40 มาค่ะ sft40 นะคะ อายุหลอดก็ ห้าหมื่น ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณมาตรฐานนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าตาเขาก็จะคือเป็น x9ls เลยนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนหลอดตรงกลางนะคะ ให้เป็น sft40 นะคะ sft40 นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่า reflector นะคะ หรือโคมเนี่ยจะใช้เป็นแบบเรียบนะ เป็น smooth reflector นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือตัวผิวตัวอะไรเนี่ยก็คือออกแบบมาเรียบง่ายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือโมเดลเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสวิตช์ที่ท้ายนะคะ สวิตช์รุ่นอ่าสวิตช์เนี่ยก็จะใช้เป็นเลเซอร์รูปกระต่ายตรงด้านท้ายนะคะ เป็นตาสัญลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะคะ ตัวคลิปทุกอย่างนะคะก็คือเป็นแบบ x9ls หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตัวที่มารีวิวตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ Simple ยู ไอ นะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเป็น ยู ไอ อื่นไหมนะ แต่ว่า Simple ยู ไอ เนี่ยก็คือหมายว่ามันใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ก็เป็นเป็น Simple จริงๆนะคะ ไม่ ไม่มีความแบบซับซ้อนอะไรนะคะอ่ะทีนี้นะคะมาดูสเปคของเขานะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยค่าลูเมนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะคะ ก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นแสงพุ่งนะ ส่องได้ไกลถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้า เมตรเลยนะคะ ขนาดประมาณนี้นะคะ ได้ไกลสองอ่าได้ไกลเกือบหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความที่มันเป็นไฟฉายที่ไม่ได้รูปร่างใหญ่มากนะคะ สามารถที่จะใช้ สอง หนึ่ง เจ็ดร้อย ได้ด้วยนะคะ ก็คือขนาดของแบตเตอรี่ที่เป็นขนาดที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างนี้นะคะ นะคะแล้วก็ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็คือมีท่อแปลงมาให้ข้างในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Ramping ยู ไอ นะคะ setting มาเลยนะคะ เป็น แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเราจะเป็นค่อยๆเลื่อนแสง shift แสงในการที่เราเลือกแสงนะ มีโหมดแบตเตอรี่เช็คด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัว x9ls นะคะ แล้วก็ มีโหมด Lockout ปกตินะคะ กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ จะดำน้ำได้อยู่ประมาณ สอง เมตร ได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่ไฟฉายดำน้ำนะคะ not for diving นะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะเป็น rain proof ได้ก็คือกันน้ำปกตินะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีโหมดปกตินะคะ ก็คือมี Moonlight มีโหมด High แล้วก็มีโหมด Turbo นะคะ มีอ่า Strobe เอส โอ เอส Beacon นะคะ ก็มีเข้ามาครบทุกทุกโหมดเลยนะคะ เรามาลองดูอุปกรณ์ในกล่องที่เป็น Basic Accessory นะคะ ก็จะมี O-ring สำรองจำนวน สอง เส้นนะคะ two piece O-ring นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะ ก็บางทีอาจจะมี O-ring หรือไม่มีก็ได้นะคะ อ่ะ ปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนมันถ้า คือจริงๆเราต้องใช้ไฟฉายแบบพอสมควรจริงๆนะคะ แล้วก็คือต้อง ตรวจเช็คอุปกรณ์นะคะ สมมติที่เราจะไปใช้เจอแดดเจอฝนนะคะ กันฝุ่นหรืออะไรก็คืออุปกรณ์ O-ring เนี่ยคือสำคัญเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็มีคู่มือมาให้หนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะกางคู่มือออกดูกันนิดหนึ่งนะคะ นะคะ หน้านี้ก็เป็น Chinese นะคะ แล้วก็เป็น English language นะคะ นี่นะคะ ก็มีตารางของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ ตารางตรงหน้าจอตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าตัว Moonlight นะคะ output อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลูเมนส์นะคะสำหรับไฟฉายที่ใช้ หนึ่งจุดห้า ลูเมนเนี่ยก็เอาไว้ประโยชน์ที่เราต้องการใช้ไฟที่ต่ำจริงๆสำหรับไฟฉายตัวนั้นนะคะ เป็นโหมด High นะคะ อยู่ที่ แปดร้อย ลูเมนส์ก็ Turbo อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนส์นะคะสำหรับ Moonlight เนี่ย runtime ได้ สามสิบ วันเลยนะคะ thirty day แล้วก็ High เนี่ย runtime ได้ สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Turbo เนี่ย run ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วินะคะ แล้วก็คือมันจะ stable ไปที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง ห้าสิบ นาทีนะคะ ก็จริงๆแล้วที่ไปลองแสงนะ ไม่ได้drop แบบพึบพับนะคะ ก็คือเป็นที่น่าพอใจแต่ความร้อนเนี่ยก็มีนิดนึงนะ เพราะว่าตัว body เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล็กนะคะ ถือว่าเล็กนะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ ก็ก็ใช้เป็น driver ที่แรงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อแบตเตอรี่ power เนี่ยกำลังเนี่ย power อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัตต์เลยนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะคะสำหรับ sft40 เราก็ยังเห็นว่ามันเป็นไฟฉายที่มีความพุ่งนะคะ spot เข้มตรงกลางนะคะ แล้วก็น้ำหนักของตัวนี้นะคะ ร้อยยี่สิบแปด กรัมนะคะ เอ่อไม่รวม exclude battery นะคะ ไม่รวมแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะคะ อุปกรณ์ข้างในนะคะ พี เอส นิดนึงนะคะสำหรับ New Lot x เก้า แอล และ x เก้า แอล เอส นะคะ ตรงนี้จะเป็นติดกาวมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนพยายามที่จะหมุนเท่าไหร่ก็หมุนไม่ออกนะคะ เพื่อจะใส่เป็นอุปกรณ์แต่งนะคะ เราอาจจะต้อง ไป หาวิธีนะคะ เอากาวออกนะคะ จริงแล้วก็คือน่าเสียดายมากไม่น่าจะติดกาวมาเลย แต่ว่าเขาประสบความสำเร็จกับ error user นั่นเองก็คือแบบว่า เออจริงๆ ถ้าคลายเกลียวหมุนไม่แน่นนะ มันจะทำให้ไฟฉายไม่ติด ก็เลยเข้าใจว่าเออไฟฉายมันพัง แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้พังนะคะ ก็คือตัวนี้มันเป็นแบบออกแบบมาเป็นคลิปที่ติดแนบเนี่ยแล้วคือเราต้องหมุนแน่นจริงๆ มันถึงจะทำงาน เพราะฉะนั้นเขาเลยติดกาวมาเลยก็เป็นที่น่าเสียดายว่าอาจจะใช้ หมุนด้วยตัวเองออกไม่ได้เพื่อจะใช้กับพวก grip นะคะ tactical grip เดี๋ยวฟิล์มจะหาวิธีเราก็จะมาบอกอีกทีนะคะ ว่าต้องใช้น้ำยาตัวไหนในการล้างคราบกาวตัวนั้นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบให้นะคะ เราเปิดออกมานะคะ เราจะเจอไอ้ตัวนี้นะคะที่เป็นเอ่อเป็นท่อนะคะที่เอาไว้แปลง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใส่นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เป็นหัวนูนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะเราก็แปลงใส่เข้าไปได้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ที่ตัวไฟฉายนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวฟิล์มจะใส่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ เข้าไปนะคะ ด้านหัว ก็คือเป็น positive side จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราหันออกไปทาง แอล อี ดี นะคะ อ่าแล้วเรามาดู นะคะ มันจะมีไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้นิดหนึ่งนะคะ อ่าเก็บคู่มือก่อนนะคะ มาดูวิธีการใช้งานนะคะ เปิดปิดนะคะ ก็คือกดหนึ่งคลิกนะคะ กดหนึ่งคลิกเปิดปิด on off นะคะ อ่าแล้วก็ from on นะคะ เราจะ change output นะคะ ก็เปลี่ยนโหมดนะคะก็คือ press and hold switch นะคะ ก็คือกดค้างที่ปุ่มแบบนี้นะคะ เป็นการ dimmer แสงนะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ from off if you hold on button เนี่ย มันจะกด ขึ้นมา from เป็น moonlight เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ถ้าเรากดจาก off นะคะ กดค้างมันจะขึ้นเป็น moonlight แล้วก็ shift แสงได้ปกตินะคะ double click นะคะ จะเป็นการเข้าสู่ turbo นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น strobe นะคะ ต้องเปิด moonlight ขึ้นมาแล้วก็ double click มัน double click มันนะคะ ตัวนี้อาจจะทำความสะสมนิดสับสนนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราจะเข้าสู่ strobe เนี่ย มันจะต้องจำไว้ว่ามันต้องเข้า moon ก่อนนั่นนั่นเองนะคะ เป็นเป็นโหมดที่แบบ hidden hidden mode นะคะ แบตเตอรี่เช็คนะคะ three click เอ่อ from off นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง น่าจะเป็น สี่ สี่ point เอ่อ สี่จุดศูนย์ นะคะ อ่ามันก็จะเป็นการแบบเอ่อเช็คแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ก็ ถ้ามันเป็น สามจุดเก้า มันอาจจะเว้นอ่าจะประมาณ สาม สาม blink แล้วก็เว้นไปที่ เก้า ครั้งนะคะ ก็ประมาณนั้นเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ log out นะคะ four click from off นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย log out เนี่ยมันจะทำงานแล้ว อ่าแล้วก็ unlock again ก็คือ สี่ คลิกนะคะ แล้วตัวนี้มันมี memory mode ด้วยนะคะ อย่างเช่นฟิล์ม shift แสงไปที่ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ เปิด ปิด นะคะ ก็คือมันจะ shift แสง มันจะจำแสงล่าสุดนะคะ นี่นะคะ ก็คือ memory mode อ่า ทุกอย่างก็คือใช้แค่นี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวแสงกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ X เก้า แอล เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จากค่าย Lumintop ก็คือใช้โมเดลของ เอ็กซ์ เก้า แอล นั่นแหละนะคะ แล้วเราก็นะคะ เปิดปิดนะคะ เราเรียกแสงสุดท้ายที่เราปิดไปขึ้นมาได้เลยทันทีนะคะ มี memory และคือไฟฉายมันเป็น dimmer นะคะ แบบนี้นะคะ เราได้ยินเสียงคลิกอยู่เนาะ from off นะคะ เรากดค้างนะคะ มันจะเรียกโหมด moon ขึ้นมา อ่าเอาใหม่ from off เราเรียกโหมดโหมดอ่าโหมด moon ขึ้นมาแล้วเราก็ double click จากโหมด moon นะคะ มันจะการเป็นการเข้าสู่โหมดกระพริบนะคะ พวก strobe พวกอะไร double click นะคะ ก็จะเป็นการไล่ cycle ของพวกโหมดกระพริบนั่นเอง นี่นะคะ ก็จะมีพวก เอส โอ เอส นะคะ ก็ครบเลยนะคะ เปิดขึ้นมา double click จาก on นะคะ ก็จะเข้าสู่เทอร์โบด้วยปกติเลยนะคะ หญ้าเริ่มสูงแล้วนะคะ ขอเดินขึ้นมานิดนึงเอาไหม double click เข้าสู่เทอร์โบแล้วเดี๋ยวฟิล์มจะขออนุญาตค้างไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ ร้อนนะคะก็โมเดลนี้ <laughs> นะคะก็ออกแบบรูปทรงนะคะเรียบง่ายนะคะแต่ว่าใช้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้ด้วยนะคะ ความร้อนนี่ฟิล์มก็ว่ามันขึ้นเร็วเหมือนกันนะสำหรับเทอร์โบนะคะ ทรงพลังนะคะส่องเขาบอกว่าส่องได้ไกลที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตรเลยนะคะแต่จับปลายนะก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ที่ถ้าจะใช้จริงนะคะเรากำตัว body ตอนนี้น่ะคือร้อนแล้วนะคะ แต่มันทรงพลังนะดูสิแสง stable มากนะคะ ก็คือมันคือหลอด sft สี่สิบ ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ จะเป็นลำแสงพุ่งมี spill นะคะ ตรงกลาง spot โตด้วยนะคะ ไม่ได้เล็ก มีความกว้างในแบบของมันนิดนึงนะคะสำหรับ sft สี่สิบ ของเรา ตอนนี้ก็ยังไม่ drop นะคะ หรือ drop แล้วไม่รู้ แต่คือแสงอะ stable จริง แต่ว่าร้อนมากนะคะ very heat อ่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ระดับต่ำขึ้นมาไหม อันนี้ก็อยู่ระดับ low low กลางๆนิดนึงนะคะ low low medium มานิดนึงนะคะ แสงก็ใช้ได้แล้วนะคะ อ่า ระดับนี้ก็ถือว่ามันมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้ได้ดีด้วย ปิด ดูโหมด moon นะคะ โหมด moon เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ที่ที่มันมีแบบ เอ่อเขาเรียกนะมีแสงไฟรอบข้างนิดนึง พรุ่งนี้จะเป็นวันพระด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าท้องฟ้ามัน ดูเปิดเปิดนิดหน่อย เทอร์โบ ไล่ลงมา อ่า นี่นะคะ ก็ ทำได้ดีนะคะ ก็ โอเคมากๆสำหรับเจ้าตัว x เก้า S นะคะ และที่สำคัญนี่มันมีเรื่องแสงด้วยนะคะ ก็คือเอ่อตัวแผ่นรองโคมเขาเนี่ย เรืองแสงเบาๆนะคะ